สวัสดีสุโขทัย <laughs> บรรยากาศยามเช้านะคะ หลังจากที่เมื่อคืนนะคะ พักที่สุโขทัยค่ะ ที่นี่คือบรรยากาศภายในรีสอร์ทที่พักก็จะเป็น บังกะโลเป็นหลังๆนะคะ บรรยากาศรอบที่พักก็ร่มรื่นร่มรื่นมากๆเลย เมื่อเช้าก็มาทานอาหารเช้าแล้วก็ ลงสระว่ายน้ำ <laughs> คลายร้อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะ เดินทางออกจากที่พักนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ นี่เมื่อเช้านี้มาลงสระไปแล้วค่ะ น้องหมาของที่รีสอร์ทค่ะ บุ๊กกิ้ง ร่มรื่นนะคะ บุ๊กกิ้ง ชื่อบุ๊กกิ้งค่ะ น้องบุ๊กกิ้ง ไหน บุ๊กกิ้ง บุ๊กกิ้งเหรอไม่บุ๊กกิ้ง บุ๊กกิ้งเหรอ <laughs> เช้านี้ที่สุโขทัย <laughs> ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่มาเดินทางมาเที่ยวแล้วก็พักค้างคืนที่นี่ค่ะ รู้สึกว่าเป็นเมืองที่สงบ เมื่อคืนนี้เข้าไปในเมืองนะคะ ก็ยังรู้สึกว่า ไม่พลุกพล่านมากนะคะ ถ้าใครชอบความสงบความเป็นส่วนตัวนะคะ หรือว่าชื่นชมแบบว่าชื่นชอบความ เป็นเมืองเก่ามีประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองแวะมาที่สุโขทัยนะคะ รีสอร์ทแถวเนี้ยก็จริงๆก็มีเยอะมากๆเลย นะ แต่เราก็เลือกที่จะมาที่ สวัสดีสุโขทัยรีสอร์ทนะคะ ก็สงบแล้วก็ บรรยากาศถือว่าโอเคเลย บรรยากาศดีนะคะ อะไรก็แบบดูดิ <laughs> นั่งเล่นชิงช้าระหว่าง รอเดี๋ยวจะเช็คเอาท์นะคะ แล้วก็ออกไปละ นี่ นะ <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังจะ เข้าอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ ข้างหน้าเนี่ยมีป้ายแล้วนะคะ อาคารจำหน่ายบัตรเข้าชม
อ๋อ
ตรงนี้จำหน่ายบัตรเข้าชมตรงนี้นะคะ อาคารตรงนี้ เราก็จอดรถตรงนี้
อ๋อ ticket
แล้วก็ทางเข้าชม
นะ จอดตรงนี้
จริงๆอ่ะน่าจะขับรถไปได้นะคะ
แต่ต้องเสียตังค์ก่อนดิ
ค่ะ
เดี๋ยวเสียตังค์เขาก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ค่าเข้าชมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่า เอารถเข้าไปเที่ยวได้ไหม
ใช่ เนี่ยแล้วก็เนี่ยที่ว่าสามล้อจะเป็นแบบนี้ นะคะ ที่นี่ก็จะมี สามล้อให้บริการ รู้สึกเห็น ทางโรงแรมที่พักนะคะ บอกว่า 200 บาท เหมา 200 บาทนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราเข้าไป
ไปติดต่อดูก่อน
สวัสดีค่ะ ด้านในนะคะ อันนี้ก็เป็นราคาตา
อืม
บัตรเข้าชมนะคะ
คนไทย 20
คนครับ
2ค่ะ
คนละ20 บาท
ต่างชาติ 100เข้าไปดูกันครับ
40 บาท
ข้างในก็คือขับรถชมได้
รถยนต์เข้าไม่ได้
รถยนต์เข้าไม่ได้
รถยนต์เข้าไม่ได้ เราต้องเช่ารถพวกตุ๊กตุ๊กหรืองั้นก็รถราง
ก็คือ
ไปขึ้นรถรางคืออีก30 บาท ทำไมก็เช่ารถตุ๊กเนี่ยสามล้อไฟฟ้านี่ก็แบบ1
อ๋อ
ชั่วโมง200 บาท
อ๋อ
แล้วแต่เราจะจอดตรงไหนภายใน1 ชั่วโมง
อ๋อ
คือเที่ยวกันในเนี้ย
อ๋อ
จนเสร็จ1 ชั่วโมง200ค่อยจ่ายเขา
อ๋อ
เดาไหมครับ
อ๋อถ้าปกติไม่ค่อยมีคนเดินหรอกเนาะมันเดินไม่ได้เนาะ
เดินมันกว้างครับ
ไกล
<laughs> อันนี้นะคะ
แล้วรถรางรอคนเต็ม
รถรางก็เราไปขึ้นพวกคนละ30
อืม
แต่ถ้าเราไม่ลงเลยก็รอบเดียวจบแต่ถ้าเรา
อ๋อ
อ๋อ
ลงปุ๊บเขาไปเลยไปปุ๊บเราต้องรออีก15
เพราะ
นาที20 นาทีมาอีกคันค่อยขึ้น
อ๋อ นึกออก
แล้วก็ แล้วแต่เราเนี่ยลงตรงไหนก็ได้ภายใน1
อ๋อ
ชั่วโมง 200
อืม
อ๋อโอเค
อืม
ถ้าจะเอาก็ต้องซื้อบัตรอีก30 บาท แล้วก็200ไปจ่ายเขาเอง
ถ้าจะเอารถตุ๊กๆต้องเอา30
แต่ อ่า
บาท
ต้องซื้อ 30 บาทแล้ว200ไปจ่ายเขาเอง
แล้วก็ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง อันนี้คือแค่เป็นบัตรสำหรับ
บัตรเดินอย่างเดียวฮะอัน
เรา อ๋อ
นี้เดินอย่างเดียว
สรุปว่าเราตกลงตัดสินใจที่จะไป รถตุ๊กๆนะครับ
คันนี้เหรอ
เขาจะพาเราเที่ยวใน1 ชั่วโมง
ค่ะ
ไปไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็น
ประมาณนั้น
อนุสาวรีย์ชัย
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอ๋อ
อนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช
อ่า ครับเดี๋ยวเขาจะพาเราไปครับเราขึ้นตุ๊กๆกัน
โอเค ไปค่ะ
อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยพื้นที่กว้างมาก
ใช่
แล้วก็ต้องมีจุดคัดกรอง
อ่า
ต้องไปวัดอุณหภูมิ
เดี๋ยวขอตั๋วด้วยนะครับ
อ้าวตั๋วด้วยครับ
อ่ะ
อันไหนไม่รู้นะ
เดินทางต่อค่ะ
อันนี้เราก็เก็บเอาไว้
นี่ก็ชมบรรยากาศ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนมากเพราะเรานั่งอยู่ในรถตุ๊กๆ <laughs> ถ้าเรานั่งอยู่นอกรถตุ๊กๆคงจะร้อน
เอาจริงๆที่นี่มีคนเดินไหมคะ
มีครับ
หมายถึงว่าแบบไม่ได้ เช่าไม่ได้เอารถอะไรอะก็คือเดินมีเหรออ๋อ
เขาก็เดินชม
เดินอยู่ใกล้ๆนะ
เนาะ
นะ
มันเดินเล่น
แต่คนมี
นั่ง
เอา
เวลามากๆก็เดินเล่นได้
เล่น
เนาะเดินเล่นเนาะ
เดินเล่นนั่งเล่นงั้นเราเอาตุ๊กๆไปคืนนะ
<laughs>
เดิน
เดินให้เหงื่อย้อยหน่อย
เนี่ยเนาะดูดิ โอ้ย
คุณรามคำแหงมหาราชผู้ประดิษฐ์อักษรไทย
อันนี้เป็นจุดแรกที่รถตุ๊กๆพาเราไปนะครับ พาเรามาดิ
อืม
อนุสาวรีย์พ่อ
เชิญเลยครับดอกไม้ธูปเทียนด้านซ้ายมือแล้วแต่ศรัทธา
ลงไปดูนะครับ โอเค
ไหว้พ่อขุนราม
อันนี้ก็เป็น จุด สำหรับ ดอกไม้ธูปเทียน จุดแรกนะครับที่เขาพาเรามาแวะ เพื่อสักการะ บูชาองค์พ่อขุนรามคำแหงนะครับ
<laughs> นี่เรานั่งอยู่บน รถรางนะคะ
รถตุ๊กๆ
ตุ๊ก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  อืม
นี่คืออะไรครับที่เห็นทางขวานี่ฮะ
ขวามือนี่แหละครับวัดมหาธาตุ700 กว่าปี
นี่ครับที่เห็นอยู่นี่คือวัดมหาธาตุดั้งเดิม700กว่าปีมาแล้ว
ที่นี่เป็นวัดมหาธาตุนะคะ ตามประวัติเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางของเมือง เป็นวัดที่มีความสำคัญมากที่สุด เปรียบดังวัดหลวงนะคะ ประจำราชธานีสุโขทัย ภายในวัดก็จะมีโบราณสถานมากมายค่ะ ประกอบไปด้วยเจดีย์ประธาน วิหาร มณฑป อุโบสถนะคะ หรือว่าโบสถ์ แล้วก็เจดีย์เนี่ยรายล้อมอยู่จำนวนมากถึง 200 องค์ นอกจากนี้นะคะ ภายในวัดมหาธาตุก็ยังมีกลุ่มเจดีย์จัดแยกออกเป็นกลุ่มหนึ่งอยู่ทางทิศใต้ของเจดีย์ประธานค่ะ มีศูนย์กลางอยู่ที่เจดีย์5ยอด ซึ่งมีขนาดใหญ่เป็นที่2รองจากเจดีย์ประธาน ได้พบหลักฐานจารึกลานทองมีข้อความระบุเป็นที่น่าเชื่อถือว่าเจดีย์5ยอดนี้เป็นที่บรรจุอัฐิของพระมหาธรรมราชาลิไทยค่ะ ถึงในสมัยนั้นเนาะคือ มันอลังการมากๆเลยอะค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดิน ขึ้นไป
ขึ้นบันได
ขึ้นบันไดไป
สูงมาก
ถือว่าสูงมากนะคะ
หมายถึงบันไดชันมากไม่สูงมาก
ใช่ไม่ชันนะคือก้าวได้ดีก้าวปกติเลยถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมหรือว่าการก่อสร้างที่
คนสมัยก่อนตัวใหญ่
ใช่ที่ดีมากอ่ะ โอ้ยตรงนี้เห็นวิว สวยไหมคะสวยมากเลยเนาะ
มันดูมุมมอง โดยรอบ
เป็นวิวโดยรอบ
ตอนนี้เราก็ เดินทางต่อมาอีกวัดหนึ่งนะครับ ชื่อว่า วัดศรีสวายตามประวัติเนี่ยเขาบอกว่าหันหน้า ไปทางทิศใต้ คือหันหน้าไปทางเมือง
เมืองแม่ละโว
แม่
ละโวที่ลพบุรี
เมืองละโวคือลพบุรีส่วนวัดอื่นๆทั้งหมดในบริเวณนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกหมดนะครับ
เรียกว่าผักบุ้งเป็นภาษา
นี่เราก็มาถึงที่วัดสะศรีตะพังตะกวนครับ
อ๋อ
จะเป็นจุดที่สำหรับ จัดงานลอยกระทง ของทุกปีของเมืองสุโขทัยนะครับ
จะเป็นทัวร์
ช่วงปลายปีไม่รู้จะไปลอยกระทงที่ไหนเราก็มาลอยกระทงที่สุโขทัยได้ <laughs> นะ
ใช่หน้ามาลอยกระทง ที่นี่นะ
มันให้แบบความรู้สึกเก่าแก่โบราณแล้วเหมือนย้อนยุคไปในวันวาน
แต่ว่า มีข้อแม้ว่าต้องใส่ชุดไทยมานะ
ค่ะ อะไรชุดไทยนะได้
ชุดไทยสมัยสุโขทัย
โควิดด้วยก็เลย
ใช่
ไม่ค่อยมีครับ
ไม่ค่อยมี
<laughs>
<laughs> ขอบคุณนะคะโชคดีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงค่ะ ก่อนเดินทางกลับกรุงเทพเนาะเราก็อยากจะแวะทานก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย มาสุโขทัยใช่ไหมเราก็อยาก ทานก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะคะ ก็ กำลัง ขับรถหาอยู่นะคะ แต่ก็ได้ search เอาไว้ล่วงหน้าแล้วล่ะ
ไม่เจอ
เป็นไง <laughs> เป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับที่สุโขทัยถือว่าได้มาสัมผัสของเมืองเก่ากรุงเก่าได้บรรยากาศแบบเก่าๆ รู้สึกพอเข้าไปแล้วอินมากเลย
<laughs>
เยี่ยมมากเลยคิดว่าคงต้องได้มาเที่ยวอีกแน่นอนเลย
เนาะ
ช่วงลอยกระทงหน้ามา เป็นประเพณีลอยกระทงของ จังหวัดสุโขทัยเขาซึ่งลอยกระทงเนี่ยต้นกำเนิดจริงเนี่ยเกิดที่สุโขทัยนี่เอง นางนพมาศเนี่ยอยู่ที่นี่สุโขทัยนี่ เมื่อก่อนผมเป็นทหารอยู่ที่ สุโขทัยสมัยเมืองสุโขทัย700 ปีที่แล้วเป็นทหารหญิงอยู่ที่นี่
<laughs> แล้วปัจจุบันนะคะ
เป็นทหารชาย
<laughs> โอเค จากตรงนี้เนาะ กับกรุงเทพเนี่ยก็จะประมาณสัก400กว่าโลได้อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าแบบนี่มาสุโขทัยแล้ว
กินก๋วยเตี๋ยวโบราณ
เป็นยังไงว่าที่เนี่ยอร่อย <laughs>
700 ปีเขาเก็บไว้ยังไงไม่บูดไม่เน่า
ไม่ใช่อาจจะแบบเป็นสูตรเฉพาะ
อ๋อได้ได้ได้แต่คราวนี้ได้
เราจะมาทานร้านนี้กันนะคะ บ้านรักไม้
โอ้โห บรรยากาศภายในร้านครับ ก็จะมีลูกคิดด้วยไม่รู้มีทำไมนะ แล้วก็
เอาไว้แบบนี่ไง เป็นมุม
นี่
เป็นมุมไปถ่ายรูปได้
บ้าน เก่า มีจักรเย็บผ้าอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยว
นี่มีแบบเขียนลายสือไทยด้วยนะคะที่ผนัง
มีลายสือไทย ส่วนทางด้านนี้ก็มีบันไดขึ้นชั้นบนด้วย
อันนี้นะคะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยจะเห็นว่ามีหมูแดงแล้วก็หมูสับนะคะแล้วก็จะมีถั่วฝักยาวนะคะ ที่อื่นเนี่ยไม่มีแล้วก็จะเป็นรู้สึกเห็นเขาบอกว่าเป็นหัวไชโป๊นะคะ ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยจะใส่แบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นน้ำเนาะเขาบอกว่าเป็นต้มยำนะคะก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเขาจะปรุงมาให้เดี๋ยวเรามาดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เห็นไหมเขาจะไม่ใส่เป็นถั่วงอกหรืออะไรนะคะจะเป็นถั่วฝักยาว เขาปรุงมาให้แล้วรสชาติค่อนข้างกลมกล่อม เผ็ดไหมก็มีรสชาติเผ็ด เผ็ดหวานแล้วก็เปรี้ยวนิดหน่อย ถ้าใครที่ชอบเผ็ดกว่านี้เนี่ยก็ปรุงได้เขามีเครื่องปรุงไว้ให้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบกินกลางๆติดหวานนิดนึงเนี่ยทานได้เลยไม่ต้องปรุงถือว่าอร่อยนะถ้าเกิดใครเนี่ยแวะมานะคะ ก็มาชิมก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยกันนะคะเพราะว่ามีลักษณะเฉพาะมากกว่าที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปกติเขาไม่ได้ใส่แล้วก็ปรุงแบบนี้นะคะก็ ทานกันค่ะ นั่งทำอะไรอยู่คะ
คิดเลข
<laughs> มีคนโทรศัพท์มา
ฮัลโหล แตงโมเหรอ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะ
โอเคครับ แต่โทรศัพท์วางผิดนะ
<laughs> ตอนนี้ถึงจังหวัดอะไรแล้วนะคะ
นครสวรรค์ครับ
อยู่นครสวรรค์แล้วนะ เหลืออีก 214 กิโลนะคะ จะถึงที่หมายถึงบ้านนะ น้ำมันเราเติมมาอีกรอบนึงนะคะ ก็น้ำมันกับไฟรวมกันก็ยังวิ่งได้อีก 228 ค่ะ ใกล้ละ ใกล้จะถึงบ้านละ <laughs>
วิ่งมาแล้วกี่กิโลดูดิ
วิ่งมาเท่าไหร่แล้วคะ
ทริปนี้เราวิ่งมาแล้ว 1,065 กิโล
1,065 บวกอีก 200 กว่ากิโลจะถึงที่หมายก็ประมาณ 1,200 1,200 1,300 เนาะประมาณนั้นเลยค่ะ
1,200 1,300 1,200
ตอนนี้เราอยู่ที่ปทุม
หลังบ้านแล้วจะเลี้ยวเข้าบ้านแล้ว
<laughs> หลังบ้านแล้วนะคะ
อีก6 กิโล
เหลือ
เลี้ยวเข้าบ้าน
ค่ะ ก็ใกล้แล้วนะคะ เช่นเดิม น้ำมันหมด
น้ำมันหมดเกลี้ยง
นะ
0% ไม่มีเหลือ
น้ำมัน
แต่ว่าเรามีไฟฟ้าเหลืออยู่ 19% วิ่งได้13 กิโล
ค่ะ
ก็
พอมองเห็นเนาะ
ถึงบ้านแน่นอนครับไปชาร์จไฟที่บ้านพรุ่งนี้ขับไปทำงาน
ตอนนี้บอกหมด ถึงบ้านแล้วนะคะ
กลับมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพเรียบร้อย
ก็เช่นเดิมนะคะ เพราะว่าเรากลับมาด้วยไฟฟ้าล้วนๆอีกแล้ว <laughs> เหลือแต่ไฟนะคะ 12% ซึ่งวิ่งได้อีกแค่ 8 กิโลเท่านั้นนะ ส่วนน้ำมันไม่ต้องพูดถึงนะคะ เราใช้น้ำมันอย่างคุ้มค่านะกระพริบหมดถังเลยนะ
หมดไปแล้ว
OBD ก็บอกว่า 0% นะคะ น้ำมัน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันสิคะว่าวันนี้ทริปนี้เราแบบขึ้นเหนือกันยาวๆ แล้วก็แวะหลายจังหวัดเนี่ย เราเดินทางทั้งสิ้นนะคะ รวมแล้วกี่กิโล ยังไงเกิน1,000 กิโลแน่นอน <laughs> แล้วอยู่ที่ว่าจะเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวมาดูสิสรุปหน่อยสิคะ
อ่ะสรุปตรงนี้
ค่ะ
ตอนนี้เราวิ่งมาทั้งสิ้น 1,273 กิโล
ก็เกือบ
ตลอดระยะทาง 1,000 กว่าโลเนี่ยค่าเฉลี่ยการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ 12.9 กิโลเมตรต่อลิตรอันนี้ก็หมายถึงว่าเราวิ่งขึ้นเขาขึ้นดอยไปอำเภอลอง
ใช่ พระธาตุ ช่อแฮที่โอ้โห
ขากลับจาก แพร่มาสุโขทัยแล้วก็วิ่งลัดเขามาเหมือนกัน
ใช่ตอนนี้เนี่ยคือน้ำมันแพงมากด้วยนะเกือบ40 บาทเลย <laughs> 38 บาทกว่า
ใช่จังหวะที่เราอยู่ที่แพร่น้ำมัน
สูงกว่าในกรุงเทพด้วย
แพง น้ำมันขึ้นทุกวัน ทุกวัน
<laughs>
ก็ได้ไฟฟ้าช่วยด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ชาร์จเลยระหว่างทางอาศัยชาร์จกลับเอา
อ่า อืม
ก็มีการตั้งค่าไปเรื่อยๆ โอเคครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคอยติดตามชมกันต่อไปแล้วกันนะครับ
ค่ะก็ทริปนี้ก็ถือว่า MG HS PHEV ของเราก็พาเที่ยวแบบสนุกคุ้มค่าแล้วก็ราบรื่นตลอดการเดินทางเลย
ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
นะคะไม่มีปัญหาเลยเลย
ขับสนุกมาก ขึ้นเขาลงห้วย
<laughs> ใช่
ขึ้นเหนือครั้งนี้1,000 กว่ากิโล
ใช่ ค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ
อย่าลืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย